Online Station และบีแหลมสิงห์ทีวีนำทุกท่านมาติดตามชม Story บ็อบบี้ สี่ ภาคกันครับ เริ่มต้นภาคที่ หนึ่ง สถิติเรื่องราวที่น่าสนใจของบ๊อบบี้ ฟีร์มิโน่กองหน้าทีมชาติบราซิล
Roberto Firmino took the wrong turn.
ซึ่ง อำลาสโมสร liverpool ฟุตบอลคลับเป็นที่
He certainly didn't this evening when he rose high to pummel in an Alexander-Arnold
เรียบร้อย ไปติดตามกันเลยที่เด้ย
Liverpool's number nine with a proper centre forwards goal.
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Eight ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย ท่านผู้ชมครับ กองหน้าอันเป็นที่รักของแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลครับ โรเบโต ฟีร์มิโน่ได้ประกาศอำลาทีมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เขาจะเป็นฟรีเอเจนต์แบบเต็มตัว หลังจากอยู่กับลิเวอร์พูลมานานถึง แปด ฤดูกาลด้วยกัน ดาวเตะทีมชาติบราซิลครับ ย้ายจากสโมสรหมู่บ้านหรรษา ฮอฟเฟนไฮม์ในบุนเดสลีกาเยอรมนี เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ บ๊อบบี้นั้นออกสตาร์ทให้กับลิเวอร์พูลในเกมบุกไปเยือนสโต๊กซิตี้ที่บริเตเนียนครับ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันสิบห้า ก่อนจะทำประตูแรกได้ในเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบห้า และเขาลงสนามนัดสุดท้ายครับทีมนะครับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ฟีร์มิโน่นั้นลงสนามให้กับลิเวอร์พูลรวมทุกรายการครับ สามร้อยหกสิบสอง นัด ทำได้ สิบเอ็ด ประตู พร้อมกับจ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูได้ เจ็ดสิบสอง ลูกด้วยกัน การลงสนามให้กับลิเวอร์พูลนั้นแบ่งเป็นเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ สองร้อยห้าสิบหก นัด แชมเปี้ยนส์ลีก ห้าสิบเก้า นัด เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ อย่างละ สิบสี่ นัด ยูโรปาลีก สิบสาม นัด คอมมูนิตี้ชิลด์ สาม นัด ชิงแชมป์สโมสรโลก สอง เกม แล้วก็ซุปเปอร์คัพอีก หนึ่ง เกม ในปี สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับ โรเบโต ฟีร์มิโน่ลงสนามให้กับทีมมากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ เกม ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด ประตู ซึ่งถือว่าสูงสุดอีกเช่นเดียวกันต่อหนึ่งฤดูกาล ในสถิติการลงสนามนะครับของฟีร์มิโน่กับลิเวอร์พูลเป็นการออกสตาร์ทตัวจริง สองร้อยแปดสิบสาม นัด ลงตัวสำรองไป เจ็ดสิบเก้า เกมด้วยกัน ทีมที่เขาลงสนามแข่งขันด้วยมากที่สุดครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้านะครับ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง เกม ตามด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลลงเล่นทีมละ สิบแปด เกม ฟีร์มิโน่นั้นยิงใส่อาร์เซนอลได้มากที่สุดทั้งหมดนะครับ ฟีร์มิโน่ทำได้ สิบเอ็ด ประตูด้วยกัน เรียกว่าทิ้งทัวร์ที่แอนฟิลด์ก็ยังยิงใส่อาร์เซนอลได้ด้วยนะครับ ตามมาด้วยวัตฟอร์ด แปด ประตู จากนั้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตูที่ได้มาเนี่ยน่าสนใจครับ เป็นการเตะ open play ถึง หนึ่งร้อยเก้า ลูก บ๊อบบี้นั้นประสบความสำเร็จกวาดทุกรางวัลกับสโมสรนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซุปเปอร์คัพปี สองพันสิบเก้า สโมสรโลกปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเขาเป็นผู้ยิงประตูชัยเอาชนะทีมฟลาเมงโกด้วยนะครับ ในช่วงต่อเวลาพิเศษ พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ ลีกคัพและ เอฟ เอ คัพเป็นคัพดับเบิลเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง และในตอนต่อไปเรามาดูการถล่มประตูครั้งสำคัญครับของบ๊อบบี้ ฟีร์มิโน่
To Firmino took the wrong turn.
ที่ทำให้ลิเวอร์พูลครองแชมป์พรีเมียร์ลีก ได้เป็นครั้ง
Certainly for this evening, the inside to pump in an Alexander-Arnold cross.
แรกในรอบสามสิบ ปี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะ ตัวเอง
Number nine with a proper centre forward's goal. This year, a league that belongs to Klopp and the Kop.
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี